สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่น่ารักของโตออโต้คาร์ค่ะ วันนี้ในคลิปนี้อยู่กับน้องเอิญโตออโต้คาร์ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเอิญเรียกว่าพารถที่แบบ จะบอกว่าอะไรดีไม่รู้จะเอาคำนิยามเขาว่าอะไรดี เพราะว่าเป็นรถที่พรีเมียม เป็นรถหรู เป็นรถที่นั่งสบายนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวนะคะ หรือว่าเป็นผู้บริหารหรือวัยรุ่น ผู้หญิงผู้ชายคือเรียกว่าใช้ได้หมดเลยค่ะกับรถคันนี้เรามารู้จักกับเขาดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้คือ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Navigator ค่ะ แล้วก็เป็นปี สองพันสิบเก้า นั่นเองค่ะ แล้วเป็นรถที่เป็นโฉมปัจจุบันตอนนี้เลย ซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ยได้เปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนๆแน่นอนค่ะ ทั้งคันไม่ว่าจะเป็นบอดี้รอบคัน แล้วก็รวมถึงภายในด้วย เดี๋ยวเอิญจะเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับรูปแบบดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดให้ความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าค่ะ ที่ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีลูกเล่นด้วยโครเมียมนะคะ ด้านล่างจะตกแต่งด้วยสีเทา ถ้าเป็นปกติรุ่นก่อนๆจะเป็นโครเมียมอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบมามีด้านล่างเนี่ยตกแต่งด้วยสีเทาค่ะ ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แล้วก็รวมถึงด้านหน้า ไฟหน้าเนี่ยก็เป็นไฟหน้าแบบสวยงามมากเลย ด้านในของโคมไฟเนี่ยจะเห็นไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะคะ ต้องซูมเข้ามาใกล้ๆนิดนึง จะมีแบบลวดลายของสีฟ้า ซึ่งทำไมถึงต้องเป็นสีฟ้า เพราะว่าคันนี้อย่างที่เอิญบอกไปค่ะว่าคือ Toyota Camry รุ่น สองจุดห้า Hybrid Navigator นะคะ Hybrid เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์คือสีฟ้า ไม่ว่าจะเป็นโลโก้นะคะ หรือว่า ไฟด้านในก็บ่งบอกให้รู้เลยค่ะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นไฮบริดนั่นเองค่ะ เอาล่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมี เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยแล้วก็ด้านหลังด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องเอิญอยากให้ไปดูด้านข้างหนึ่งก่อนที่จะไปดูด้านข้างเนี่ยเอิญแจ้งก่อนเลยนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลง body ใหม่ทั้งหมด ตัวถังเป็นรหัสใหม่ล่าสุดคือ ที เอ็น จี เอ ค่ะ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยาวของรถที่ยาวขึ้น แล้วก็กว้างขึ้นนั่นเองค่ะ หรือว่าความสูงเนี่ยเตี้ยลงแต่ว่าได้ความสปอร์ตแล้วก็ขับแบบสมรรถนะดีมากๆ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นไฮบริดซึ่งจะได้ล้อแม็กอลอยขอบ สิบเจ็ด มานะคะ อันนี้ก็เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเลย ก็เรียกว่าสวยงามแล้วก็เอิญว่านะคะ คือทางโรงงานเนี่ยเขาได้ออกแบบมาเข้ากับ ตัวเครื่องยนต์แล้วที่เป็นไฮบริดนะคะรองรับ ขับนิ่มสบายแน่นอนค่ะ แล้วก็มาดูเรื่องของยางนะคะ ก็จะได้ยางกู๊ดเยียร์ค่ะสำหรับหน้ายางนะคะ ขนาด สอง หนึ่ง ห้า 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 อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ สภาพยางเอิญให้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะคะ สามารถวิ่งได้อีก ประมาณสักหมื่นโล หรือถึง สองหมื่น โลก็ได้นะคะ ก็ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนยางเนาะ ส่วนด้านข้างนะคะ การออกแบบดีไซน์เนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นค่ะ เพราะว่าตัวรถเป็นสีดำนะคะเขา เอิญว่ามันมันเด่นมากขึ้นเพราะว่าตรงขอบของประตูนะคะเขาก็จะใช้ลูกเล่นเป็นโครเมียมพาดยาวไปถึงด้านหลังเลย แล้วก็รวมถึงมือจับเป็นโครเมียมด้วยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เราก็มีระบบ Blind Spot Sensor ก็คือสามารถเห็นมุมอับ เวลามีรถ อยู่มุมอับแล้วเรามองไม่เห็นก็จะมีสัญญาณเตือนที่บริเวณกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นกุญแจ Smart Keyless แล้วนะคะ ก็สามารถเปิดจาก ประตูรถได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราถัดมาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ว่าหน้าตาของด้านหลังเป็นในโฉมปัจจุบันหน้าตาเป็นยังไงมาค่ะ เห็นไหมคะสำหรับด้านท้ายรถเนี่ยก็ยังสื่อให้เห็นว่ารถของเราเป็นรถรุ่นไฮบริดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้นะคะที่มีสัญลักษณ์สีฟ้าแบบนี้ หรือว่าด้านล่างนะคะก็มีบ่งบอกเลยค่ะว่าเป็นตัวไฮบริดค่ะ แล้วก็เรื่องของไฟนะคะก็เหมือนกันค่ะเหมือนทางด้านหน้าเลยนะคะในโคมไฟข้างในเนี่ยก็จะมีสีฟ้าด้วยนะคะ อันนี้ขับไปไหนอ่ะทุกคนรู้หมดนะคะว่าเราขับไฮบริดแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะโลโก้ตรงนี้เนี่ยตรงมือจับก็จะทำเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีคำว่า Camry เป็นแบบ ทรี ดี ด้วย ด้านล่างนะคะ เรามีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดเลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยสามารถเปิด ฝาท้ายจากรีโมทได้เลย แบบนี้นะคะ นี่ไม่ต้องใช้มือจับเลยอะโช้คเขาทำงานได้ดีมากนะคะ ด้านหลังเนี่ย ก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยสำหรับ Camry ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นปีไหนเนี่ยข้างหลังนะคะสามารถวางของได้กว้างมากโดยเฉพาะรุ่นใหม่รุ่นนี้ที่เอิญบอกว่าเป็นตัวถังใหม่นะคะรหัส ที เอ็น จี เอ เนี่ยเขาจะให้ความกว้างและความยาวมากขึ้นนะคะสำหรับตัวรถก็จะได้พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการวางสัมภาระหรือว่าผู้โดยสารด้านในเนี่ยจะได้พื้นที่กว้างมากขึ้นแน่นอนค่ะแล้วก็คันนี้นี่เราสังเกตว่าเห็นถาดถาดรองแบบนี้ เป็นของโรงงานเลยนะคะปกติเนี่ยจะไม่ได้มาแสดงว่าเจ้าของเดิมเขาน่าจะได้มาจากศูนย์อยู่แล้วนะคะนี่ก็สบายเลยค่ะใครที่ได้คันนี้ไปก็ไม่ต้องไปซื้อเองนะคะก็ได้แผ่นรองมาเลยจาก Camry ด้วยแล้วก็เดินเปิดดูก่อนนะคะว่าเขามีอะไรให้บ้างนะคะด้านท้าย ชั้นแรกเปิดมามีหลายชั้นนะคะ <laughs> ชั้นแรกเปิดมาเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนยางต่างๆนะคะก็มีครบเลย เปิดมาอีกชั้นหนึ่งเรามาดูอ่าโอเคยางอะไหล่ยังอยู่แล้วก็สภาพยางอะไหล่เนี่ยเหมือนไม่ได้ใช้งานยังไม่เคยลงพื้นเลยนะคะยังใหม่มากแล้วยางอะไหล่ก็ได้เป็นแม็กด้วยนะคะ โอ้เรียกว่าคันนี้แบบใหม่มากค่ะลืมบอกไปนะคะว่าไฟเบรกดวงที่สามเราก็มีอยู่ตรงนี้นะคะด้านบนแล้วก็มีระบบไล่ฝ้าด้วยค่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเอิญจะพาไปดูข้างในกันบ้างดีกว่าว่าพื้นที่ การนั่งของคนขับหรือว่าจะเป็นผู้โดยสารด้านหลังจะนั่งสบายขนาดไหนแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรให้เราได้เล่นบ้างนะคะมาค่ะ เอาละค่ะด้านในนะคะเดี๋ยวเอิญจะเริ่มพูดอันไหนก่อนดีเนี่ยซึ่งแบบข้างในคือมันมีลูกเล่นเยอะมากค่ะลูกค้าเดี๋ยวเริ่มอย่างแรกเลยนะคะคือพวงมาลัยก่อนดีกว่าเนาะพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยนี่เป็นปรับแบบออโต้ด้วยนะคะอย่างนี้ ดันเข้าหรือ ดันออกก็ได้นะคะขึ้นลงได้หมดเลยโอ้ยสะดวกสบายมากไม่ต้องใช้แบบแมนนวลแบบโบราณโบราณไม่ต้องแล้วนะคะอันนี้เป็นแบบออโต้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านค่ะแล้วก็สภาพยังใหม่มากนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะสามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งฝั่งขวาปรับเรื่องของการขับขี่ต่างๆนะคะที่หน้าจอเรือนไมล์ของคนขับได้เลยอยากจะดูเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆหรือว่า เรื่องของการ ขับขี่ทุกอย่างเลยอะอยู่ที่มือขวาอย่างเดียวนะคะส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นการปรับระบบเรื่องของการฟังเพลงนะคะมีเดียต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth วางสายรับสายนะคะสามารถทำได้หมดที่มือซ้ายฝั่งพวงมาลัยของคนขับค่ะแล้วก็คันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นกุญแจแบบเนี้ย smart keyless แบบใหม่แล้วนะคะก็เป็น push start แล้วนั่นเองค่ะ ด้านขวามือก็จะมีที่ปรับ กระจกมองข้างไฟฟ้าและพับไฟฟ้ากระจกทั้งหมดสี่บานปรับ ไฟฟ้าหมดเลยแล้วก็ออโต้ทั้งหมดนะคะ สำหรับเบาะของคนขับก็เป็นไฟฟ้าแล้วก็คนนั่งด้านซ้ายก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะคะส่วนคนนั่งเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยฝั่งคนขับก็สามารถปรับให้ได้นะคะแบบนี้มันจะมีที่กด ออโต้อยู่ตรงนี้ไฟฟ้าโอ้โหสะดวกสบายนะคะสำหรับ Camry ของเรานี่ ให้ความ วี ไอ พี มาทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็เบาะคนขับนะคะนอกจากปรับไฟฟ้าแล้วนะคะยังสามารถ Memory ได้ถึงสองตำแหน่งหรือว่าเรียกว่า Memory Seat นั่นเองนะคะ เอ่อ มีอะไรอีกมีอะไรอีกค่อยๆพูดไปเพราะว่าเยอะมากเลยนะคะเรามาดูเรื่องของคอนโซลกลางบ้างดีกว่าค่ะคอนโซลกลางนะคะก็จะมีหน้าจอเป็น touch screen แล้วนะคะอย่างที่เอิญบอกว่าสามารถฟังเพลงได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ซี ดี ก็ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะคะได้หมดเลยค่ะแล้วก็ ถัดลงมาด้านล่างนะคะก็จะเป็นระบบแอร์คันนี้ก็สามารถปรับได้เลยแยกไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนนั่งไม่ต้องยุ่งกันเลยนะคะเพราะว่าเป็นแบบ Dual Zone นั่นเองค่ะสามารถปรับแยกกันได้เลยแล้วก็มี ระบบไล่ฝ้าทั้งกระจกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะถัดลงมาด้านล่างค่ะเป็นช่อง เสียบไฟนะคะมีให้เลือกค่ะไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี หรือว่า power outlet นะคะก็สามารถชาร์จแบตได้แต่ว่าถ้าตรงเนี้ยชาร์จแล้ว หรือลืมลืมอาจจะแบบลืมเอาสายชาร์จมาไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าถัดลงมาด้านล่างเรามีรองรับอีกค่ะเป็น wireless charger แค่เอาโทรศัพท์วางก็ชาร์จแบตได้แล้วสบายๆค่ะ แล้วก็ถัดลงมาโอ้ยอันนี้สะดุดตามากเอิญชอบมากค่ะเพราะว่าการตกแต่งบริเวณของคอนโซลตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าแล้วก็พวงมาลัยด้วยเป็นการตกแต่งสีแบบ เออมันจะเป็นคล้ายๆสีลายไม้แต่ไม่ใช่สีน้ำตาลออกเป็นสีแบบสีเงินสวยงามดูหรูหราดูพรีเมียมมากๆนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วสองตำแหน่งค่ะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เป็นแบบเกียร์ถุงนะคะมีโหมดให้เลือกทั้งหมดสามโหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบประหยัดพลังงานก็กดโหมด Eco หรือว่าโหมด Normal ใครที่ชอบซิ่งหรือเอาไว้ในช่วงการแซงก็ได้นะคะก็เป็นปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ค่ะ มีโหมด อี วี โหมดด้วยนะคะแล้วก็อันนี้นะคะอีกหนึ่งหนึ่งฟังก์ชันที่เอิญชอบก็คือ Hold Hold คือเป็นเบรกนะคะเราไม่ต้องเวลาไปติดไฟแดงก็ไม่ต้องใส่เกียร์บ่อยๆไม่ต้องใส่เกียร์ P ไม่ต้องใส่เกียร์ว่างสามารถใช้โหมดนี้ได้กด Hold แล้วก็เหยียบเบรกย่ำลงไปให้ลึกนิดนึงนะคะก็สามารถ เบรกได้ไม่ต้องใส่เกียร์ก็ได้นะคะอันนี้ก็สะดวกสบายในการใช้รถในเมืองนะคะถัดมาอีกนิดนึงก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะคันนี้ก็ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเลยที่วางแขนตรงนี้เปิดมาเป็นช่องวางของได้อีกนะคะก็ช่องค่อนข้างใหญ่นะคะใส่ของได้เยอะอยู่ค่ะ เอาล่ะด้านหน้ายังไม่หมดนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิตรงนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะคะมีไฟส่องสว่างเป็น แอล อี ดี แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีซันรูฟนะคะ เปิดมาขั้นแรกคือใช้มือใช้มือเปิดก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะรับลมนี่เราก็สามารถกดจากตรงนี้ค่ะ ออโต้ไปเลยแบบนี้ นะคะก็สะดวกสบายแล้วก็ ถ้าเกิดไปต่างจังหวัดก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเอิญปิดก่อนแล้วกันนะคะ เอาล่ะสำหรับ เบาะก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเบาะหนังก็จะมีลูกเล่นสีสีน้ำตาลตรงนี้ ก็เป็นแบบสไตล์แบบรุ่นใหม่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยวเอิญจะลองไปนั่งด้านหลังบ้างดีกว่าเพราะว่าอย่างที่เอิญบอกไปนะคันนี้เหมาะกับทุกวัยทุกเพศทุกทุกคนเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นก็ดีนะคะหรือว่าวัยทำงานก็ชอบใช้รวมถึงคนที่เป็นผู้บริหารก็ชอบมากๆนะคะอยากไปรู้ว่าด้านหลังนั่งสบายขนาดไหนมาค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะก็เหมาะกับผู้บริหารหรือว่าเอิญว่านะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าได้มานั่งคันนี้เนี่ยไม่อยากจะลงเลยค่ะเพราะว่าสบายมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาะของเขาที่แบบรองรับสรีระแบบสบายจะขับไปไหนไกลๆก็ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องมาเป็นห่วงท่านเลยค่ะนั่งสบายแน่นอนแล้วก็ที่พักแขนเนี่ยก็โอ้โหพอดีกับสรีระเราเลยนะคะแล้วก็ยังมีเปิดออกมาปุ๊บมีที่วางน้ำสองตำแหน่งด้วยค่ะแล้วก็คันนี้นะคะเรามีช่อง ที่เป็นช่องวิเศษนะคะสามารถหยิบของด้านหลังได้โดยไม่ต้องลงจากรถค่ะเวลาหน้าฝนช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะคะถ้าเกิดเวลาฝนตกเนี่ยอยากจะหยิบร่มก็ไม่ต้องไม่ต้องลงจากรถให้เปียกนะคะสามารถหยิบจากตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ความสะดวกสบายของผู้โดยสารก็คือเรามี ช่องสามารถชาร์จแบตได้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะคะได้หมดเลยค่ะเรามี ยู เอส บี สองช่องทางด้านหลังตรงนี้แล้วก็มีแอร์ให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เออลืมบอกไปค่ะว่าคันนี้นะคะเรามีม่านหลังด้วยซึ่งม่านด้านหลังเนี่ยสามารถปรับได้จากคนขับที่พวงมาลัยนะคะคนขับปรับแบบออโต้ให้เราได้เลยแต่ว่าถ้าเรายังรู้สึกว่าเอ๊ะแดดส่องด้านข้างนะคะไม่ต้องห่วงค่ะเรามีม่านด้านข้างด้วยนะจ๊ะนี่ม่านด้านข้างก็คือใช้มือดึงขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวกับที่เกี่ยวตรงนี้ได้เลยทั้งสองฝั่งนะคะอันนี้ก็สบายหายห่วงไม่ร้อนแล้วนะคะโอ้ยอันนี้เป็นฟังก์ชันที่แบบ เป็นรถที่ให้ฟังก์ชันมาแบบครบมากๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะว่าเครื่องของเราเท่าไหร่แล้วก็ราคาเท่าไหร่ไปค่ะเอาล่ะตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้คือ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Navigator นะคะปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะแล้วก็โหเครื่องยนต์ด้านหน้านี่เขาเรียกว่าแบบแน่นๆเต็มๆเลยนะคะแล้วก็สภาพใหม่มากค่ะจุด mark ต่างๆจากโรงงานยังอยู่จุดเดิมนะคะแล้วมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถของเราสภาพดีแน่นอนเครื่องยนต์ไม่เคยยกเกียร์ไม่เคยผ่าค่ะรับประกันโดยโตออโต้คาร์ค่ะและที่สำคัญทางโตออโต้คาร์ยังมีการรับประกันเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์นานถึงสองปีด้วยนะคะที่โตออโต้คาร์นำเสนอราคานี้ให้พิเศษเฉพาะลูกค้าของเราเท่านั้นค่ะเพียงแค่ เก้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเลขสวยมากๆนะคะใครที่สนใจค่ะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด ค่ะ หรือ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ แล้วก็น้องเอิญฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งค่ะ หรือว่าหน้า Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็หน้าเว็บไซต์ Instagram TikTok ไลน์ แอดค่ะ แล้วก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการรถที่นั่งสบาย ขับสบายสมรรถนะดีมากๆ นิ่มแน่นอนเอิญ confirm เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ คันนี้คือ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Navigator ปี สองพันสิบเก้า โฉมปัจจุบันล่าสุดในราคาพิเศษ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เอิญลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย